สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวลาว บิ๊กซีสาขาแรกในประเทศลาวนครหลวงเวียงจันทน์เปิดแล้วคนลาวสุดตื่นเต้นดีใจ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาแรกในประเทศลาวเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมานี้ โดยเป็นอาคารสองชั้นตั้งอยู่ที่ปากทางเข้าศูนย์ประชุมลาวออยเต็ก ถนนกำแพงเมืองตรงข้ามตลาดหลักทรัพย์ลาวนครหลวงเวียงจันทน์ สำหรับบิ๊กซีในประเทศลาวเป็นของบริษัทบิ๊กซีรีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ภายใต้กลุ่ม ที ซี ซี ของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนาภักดี จากข่าวนี้ก็มีชาวลาวได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นดีมากจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียค่าเดินทางข้ามไปซื้อที่ฝั่งไทย ประเทศลาวเจริญแล้วมีห้างสรรพสินค้าขายส่งจากประเทศไทยมาเปิด ในเพจสื่อข่าวลาวก็มีชาวลาวได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ นครหลวงเวียงจันทน์มีห้างสรรพสินค้าขายส่งระดับซุปเปอร์เซ็นเตอร์มาเปิดก็ทำให้ดูเจริญขึ้น แต่จะให้ดียิ่งกว่านี้ถ้ารัฐบาลฉลาดส่องใสปรับปรุงซ่อมแซมถนน ที่มองยังไงก็ไม่เป็นถนนเพราะสภาพมันคือทางเกวียน ท่านต่อไปครับ ขอให้คนลาวช่วยกันรักษาห้างสรรพสินค้าให้ดีให้ดูงามหูงามตาตลอดไปนะ เพราะเห็นมาหลายห้างแล้วในลาวตอนเปิดใหม่ๆก็สวยงามดี แต่นานเข้าทุกอย่างก็ดูเสื่อมโทรมสกปรกจนสุดท้ายก็ไม่มีคนลาวไปเดิน ท่านต่อไปครับ ในบรรดามินิบิ๊กซีที่เข้ามาเปิดในลาวก็มีเจมาร์ทกับเซเว่นอีเลฟเว่นที่คนลาวไปใช้บริการมากที่สุดส่วนมินิบิ๊กซียังน้อยอยู่ การเข้ามาของบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์ไม่รู้ยอดขายจะเป็นอย่างไร แต่มาเยอะยิ่งดีเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค ท่านต่อไปครับ เขาเอาสินค้าไทยเข้ามาขายให้แล้วในประเทศจะคอยดูว่าคนลาวจะข้ามไปซื้อฝั่งไทยอีกไหม ห้างสรรพสินค้าก็เป็นเจ้าเดียวกันสินค้าก็เหมือนกัน ถ้ายังข้ามไปซื้อฝั่งไทยอีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วกับคนลาว จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ถึงแม้ในประเทศจะมีห้างสรรพสินค้าไทยแล้วแต่คิดว่าน่าจะข้ามไปซื้อฝั่งไทยเหมือนเดิมนะ เพราะถ้าไม่ได้สูดกลิ่นไอแผ่นดินไทยมันก็ไม่เท่ไม่มีรสนิยม กลัวคนลาวด้วยกันจะหาว่าตกเทรน ท่านต่อไปครับ อยากให้มาเปิดที่ปากเซด้วยจะได้ไม่ต้องข้ามไปซื้อที่อุบลราชธานี ยินดีกับคนนครหลวงเวียงจันทน์ด้วยที่มีบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ ต่อไปก็คงไม่ต้องข้ามไปซื้อที่หนองคายและอุดรธานีให้เสียเวลาแล้ว ท่านต่อไปครับ สาธุประเทศลาวมีบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์แล้วต่อไปก็ไม่ต้องข้ามไปซื้อที่ฝั่งไทยให้ยุ่งยาก เสาร์อาทิตย์ก็พาลูกหลานเดินเล่นช้อปปิ้งตากแอร์เย็นๆ แต่ก็อย่าขายแพงมากนะ ถ้าแพงมากก็ข้ามไปซื้อฝั่งไทยเหมือนเดิม ท่านต่อไปครับ วันเปิดคนลาวไปเยอะมากห้างแทบแตก คิดว่าการมาของบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จะทำให้เศรษฐกิจของนครหลวงเวียงจันทน์ดีขึ้น เพราะคนลาวจะจับจ่ายใช้สอยในประเทศมากขึ้น เงินไหลออกนอกประเทศช้าลง ท่านต่อไปครับ คนไทยเขาว่าบรรดาเจ้าสัวผูกขาดตลาดในประเทศไทย และตอนนี้ก็ได้แผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาในลาวแล้ว พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเตรียมรับผลกระทบทำใจเอาไว้ล่วงหน้าและหาทางออกให้กับตัวเองด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ไม่ใช่แค่ประเทศลาวเวียดนามกัมพูชาและเมียนมาก็โดนเจ้าสัวไทยกลืนกินไปหมดแล้ว ลาวเป็นประเทศสุดท้ายในอาเซียนตอนบนที่เจ้าสัวไทยเข้ามาเปิดห้างสรรพสินค้า ต้องเข้าใจและพัฒนาไปพร้อมกับเขาจะดีกว่า ท่านต่อไปครับ งงกับคนลาวที่แห่กันไปมืดฟ้ามัวดินในวันเปิด ทำอย่างกับไม่เคยไปบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์ในประเทศไทย มันก็เหมือนกันนั่นแหละทั้งบรรยากาศและสินค้าต่างกันแค่มันอยู่ในประเทศลาวเท่านั้น ท่านต่อไปครับ การมีห้างสรรพสินค้าขายส่งในประเทศลาวนอกจากการจับจ่ายใช้สอยจะสะดวกสบายมากขึ้นแล้ว ยังทำให้คนลาวที่มีสินค้าดีมีคุณภาพได้มีโอกาสเปิดตลาดนำเสนอขอวางขายสินค้าในบิ๊กซีได้ คิดว่าการมาของบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์มีผลดีมากกว่าผลเสีย ท่านต่อไปครับ อนาคตธุรกิจอุปโภคบริโภคในประเทศลาวจะอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มทุนไทยอย่างแน่นอน เหมือนกับในประเทศไทยที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ ที่มีเพียงไม่กี่กลุ่มทุนที่เป็นเจ้าของผูกขาดตลาด ท่านต่อไปครับ ถ้าขายแพงกว่าอยู่ไทยคนลาวก็ข้ามไปซื้อฝั่งไทยเหมือนเดิม อาจจะเสียเวลาและเสียค่าเดินทางเพิ่มแต่ก็ได้เปิดหูเปิดตาได้เที่ยวได้เติมน้ำมันขากลับด้วย สินค้าไทยต้องซื้อที่ไทยเท่านั้นคนลาวส่วนใหญ่ได้กล่าวเอาไว้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ใช่จุดประสงค์ที่คนลาวแห่ไปซื้อสินค้าที่ฝั่งไทยก็เพราะอยากไปเที่ยวด้วย ถนนหนทางสะดวกสบายบ้านเมืองเจริญหูเจริญตามากกว่าในประเทศลาว อย่าดราม่าหาว่าขายชาตินะที่พูดคือเรื่องจริง ท่านต่อไปครับ เจ้าของเป็นคนไทยสินค้าส่วนใหญ่ก็เป็นของคนไทยกำไรทั้งหมดจึงเป็นของคนไทย ส่วนคนลาวบางกลุ่มก็ได้แค่ค่าจ้างราคาถูก ถามว่า บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์มันให้ประโยชน์อะไรกับคนลาวทั้งประเทศ ท่านต่อไปครับ อย่ากลัวกลุ่มทุนไทยจะกลืนกินเศรษฐกิจลาวแต่ให้กลัวกลุ่มทุนจีนและเวียดนามจะดีกว่า เพราะคนพวกนี้มันกลืนกินทุกอย่างแม้กระทั่งอธิปไตยของชาติลาว คนลาวเป็นพลเมืองชั้นสองก็เพราะคนพวกนี้ ท่านต่อไปครับ เมื่อวานก็ไปร่วมพิธีเปิดคนเยอะมากห้างแทบแตก สินค้าทุกอย่างเหมือนกับบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ในประเทศไทย แต่ราคาอาจจะแพงกว่านิดหน่อยเพราะต้องบวกภาษีนำเข้าและค่าขนส่งด้วยแต่ก็ถือว่าคุ้ม ท่านต่อไปครับ รัฐบาลต้องบังคับใช้กฎหมายให้ชำระค่าบริการและสินค้าเป็นเงินกีบเท่านั้น อย่าให้ใช้เงินสกุลอื่นเดี๋ยวจะทำให้เงินกีบอ่อนค่าหนักกว่านี้ ซื้อขายในประเทศลาวต้องใช้เงินกีบลาวเท่านั้นมันถึงจะถูกต้อง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เงินกีบมันไม่มีความน่าเชื่อถือระหว่างประเทศแล้ว ขนาดคนลาวแท้ๆยังไม่อยากถือยังไม่อยากใช้มีหรือคนไทยเขาจะอยากรับ ดีเท่าไหร่แล้วที่เขาให้ชำระเป็นเงินกีบได้ไม่รับเฉพาะเงินบาทอย่างเดียว ท่านต่อไปครับ มีให้ซื้อที่ลาวก็ซื้อนะอย่ากระเสือกกระสนข้ามไปซื้อที่ฝั่งไทยอีกล่ะ ถึงแม้จะไม่ใช่สินค้าของคนลาวแต่ก็ควรซื้อขายในประเทศลาว เพราะอย่างน้อยก็ได้ภาษีเข้าประเทศเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีนำเข้า ท่านต่อไปครับ ข่าวว่ารัฐบาลฉลาดส่องใสจะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะส่งผลให้สินค้าซื้อขายในประเทศราคาแพงขึ้นอีก ถ้าขึ้นจริงคนลาวก็ข้ามไปซื้อฝั่งไทยเหมือนเดิมเพราะประเทศไทยภาษีมูลค่าเพิ่มแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านต่อไปครับ ดีมากวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะได้มีแหล่งช้อปปิ้งเดินเล่นตากแอร์ ไม่ต้องข้ามไปฝั่งไทยทุกอาทิตย์แล้ว หวังว่าสินค้าอุปโภคบริโภคจะมีทุกอย่างเหมือนกับบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ในประเทศไทยนะ ท่านต่อไปครับ ต่อไปพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยตามชนบทก็ไม่ต้องข้ามไปซื้อที่ฝั่งไทยแล้ว มาซื้อที่บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นครหลวงเวียงจันทน์ก็ได้ เพราะสินค้าเป็นราคาขายส่งเหมือนกันถ้าซื้อยกโหลไปแบ่งขายก็ได้กำไร ทัศนคติของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์มันคงเก่าสำหรับคนลาวเพราะข้ามไปใช้บริการที่ฝั่งไทยเกือบทุกอาทิตย์ แต่มันใหม่สำหรับประเทศลาวเพราะมันเป็นสาขาแรก ขอบคุณที่มาเปิดในประเทศลาว นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาว ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ